มีกันอยู่แล้วมีใช้ทุกครัวเรือนอยู่แล้วนะครับ ผมอาจารย์อำนวยประถมสอนในส่วนของหลักสูตรระบบเสียง เครื่องเล่นเสียงระดับ High End นะครับ ระดับ High Technology ก็คือจะสอนในส่วนของการซ่อมเครื่องเสียงมินิคอมโพเครื่องเสียงบ้าน ชุด home theater แล้วก็เครื่องเล่น วี ซี ดี ดี วี ดี นะครับ สอนวิธีการซ่อมวิธีการซ่อมบอร์ดถอดชิปถอด ไอ ซี เหล่านี้แหละครับ ซึ่งเทคโนโลยีของเราเนี่ยก็คืออาจจะเป็นเทคโนโลยีที่เรารู้กันอยู่แล้ว ส่วนวิธีการซ่อมเนี่ยเราอาจจะไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทอดในส่วนของเทคโนโลยีที่ผมสอนอยู่นะครับ เกี่ยวกับหลักสูตร หลักสูตรผมเนี่ยผมจุดเด่นเลยก็คือเป็นการซ่อมเครื่องเล่น ดี วี ดี นะ ซึ่งเครื่องเล่น ดี วี ดี เนี่ยจะเป็นธรรมดาระดับ ดี วี ดี กับเครื่องเล่น ดี วี อาร์ นะ มี น้องมาช่วยจับนิดนึงนะ เป็นเครื่องเล่นตัวนี้จะเป็นเหนือกว่าเครื่องเล่น ดี วี ดี Player ธรรมดา จะเป็นเครื่องเล่น ดี วี อาร์ สามารถที่จะ Player ได้แล้วก็ Recorder ได้ด้วย ซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้ถ้าเป็นช่างทั่วไปเนี่ยจะซ่อมไม่ได้ เป็นเทคโนโลยีสูงนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของมันก็คืออยู่ว่ามีทั้ง video out แล้วก็ video in ซึ่งเครื่องเล่น ดี วี ดี ทั่วไปไม่มี video in จะมีเฉพาะเครื่องเล่น ดี วี อาร์ สามารถที่จะเล่นดูหนังฟังเพลง ต่างๆได้ แล้วก็สามารถที่จะบันทึกรายการของโทรทัศน์ปกติได้อ่าเราดูนะด้านหลังนิดนึง ซึ่งเครื่องเล่น ดี วี ดี ทั่วไปจะไม่มีช่องนี้จะเป็นช่อง อาร์ เอฟ in นะครับ สายอากาศเข้า เอาหนวดกุ้งมาต่อเข้า แล้วก็ตั้งเวลาบันทึก สมมติว่าเราจะดูเราจะดูบอลคืนนี้ตีสองแต่เราไม่มีโอกาสที่จะได้ดูเพราะง่วงมาก เราก็สามารถที่จะตั้งเวลาแล้วก็ปิดเครื่อง แล้วก็ถึงเวลาปุ๊บมันจะเปิดเครื่องแล้วบันทึกเองลงแผ่น ดี วี ดี ขนาด สี่จุดเจ็ด จิก ก็คือบันทึกได้ประมาณ ประมาณ สี่ ชั่วโมง เป็นอย่างน้อยนะครับ รวมทั้งพวกเตะบอลทั้งโฆษณาอะไรด้วยต่างๆ เวลาตอนเช้าเราค่อยมากดดูย้อนหลังได้ เพย์ย้อนหลังได้เราจะ stop แล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วเข้ามาดูอีกทีหนึ่งก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรอตอนตีสองถึงจะดูนะครับ ตอนเช้าเข้ามาดูเนี่ยเครื่องตัวนี้เป็นคุณสมบัติของเครื่องเล่น ดี วี อาร์ นะ ดี วี อาร์ Digital Recorder นะ เพราะว่า จุดนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นสายอากาศเข้า อาจจะเป็นพวกจากกล้องที่เป็นกล้องวิดีโอที่เป็นม้วนเทปเดิม เราอยากจะแปลงภาพจากม้วนเทปคาสเซ็ตที่เป็นสุดที่รักของเราเนี่ยเอามาใส่กับแผ่น ดี วี ดี เพื่อจะได้เก็บไว้ได้ยืนยาวนานพวกนี้ทำงานอย่างไร เวลาเสียตรวจซ่อมอย่างไรนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือให้วิธีการตรวจซ่อมคร่าวๆนะครับ ซึ่งซึ่งเนื้อหาพวก ตำราเรียนเราก็มีอยู่แล้วเป็นส่วนหนึ่ง อันนี้ก็เสริมขึ้นมาให้นะครับ วิธีการ วัดขา ไอ ซี ตรวจเช็คว่าขา ไอ ซี ซี พี ยู ทำงานอย่างไร ดีเสียอย่างไร ตรวจซ่อมถอดเปลี่ยนอย่างไร ตัวนี้เราก็จะสอนอยู่ในเนื้อหานี้แล้วนะครับ เป็นของจีนแดงนะครับ ของของจีนแดง ซึ่งก็จะเป็นแบรนด์ของยี่ห้ออะไรเนี่ยแฟนตาเซียแล้วก็ อาร์ ซี อาร์ นะครับสนใจก็ไปเรียนหลักสูตรผมได้นะครับหลักสูตรช่วงที่สองนะจากจบจาก basic แล้วก็ต่อระบบเสียงนะระบบเสียงช่วงที่หนึ่งก็จะมีประกอบวิทยุ เอ เอ็ม ซึ่งเป็นพื้นฐานของความรู้การประกอบวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะของวิทยุภาครับแล้วก็ในส่วนของภาคส่ง ต่อมาก็จะส่วนของผมก็จะซ่อม ดี วี ดี ตัวนี้นะครับสนใจแล้วก็เราสามารถที่จะ advance ถ้าเรียนหลักสูตรผมแล้วสามารถที่จะ advance เอาไปทำอุปกรณ์หลายๆอย่างได้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นยกตัวอย่างนักศึกษาของเรานะครับเอาวางเลยครับจบตรงนี้นะ นักศึกษาของเราสามารถที่จะ advance เอาไป ใช้เป็นวงจรเล็กๆน้อยๆที่ผมให้ไปทำกันเองโดยทำง่ายๆซึ่งมีความรู้อยู่แล้วเรื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เซมิคอนดักเตอร์ต่างๆนะครับอย่างเช่นทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น นะ วงจรนี้เราเรียกว่าวงจรตรวจเช็ครีโมทอ่ะดูนิดนึงนะครับวงจรตรวจเช็ครีโมทซึ่งเวลาเราซ่อมเครื่องเล่น ดี วี ดี หรือว่าทีวีเรามีปัญหามากกรณีที่เราซ่อมรีโมทลูกค้ายกแต่รีโมทมานะแต่ว่าแต่ว่าเรากดแล้วไม่มีที่รอง ซึ่งเวลาลองอาจจะใช้กล้องดิจิตอลถ่ายได้นะครับแต่ว่ากล้องนี้อาจจะ สองหมื่น ราคาค่า อะไรที่จะมาตรวจสอบตรงนี้แพงเกินไปเราไม่นิยมกันเราจะใช้วงจรตรวจเช็ครีโมทแบบง่ายๆก็คือเราก็ประกอบขึ้นมากันเองนะซึ่งจะเอาจากวงจรของเครื่องเล่น วี ซี ดี ดี วี ดี นี่แหละเอามาประกอบขึ้นมาเป็นชิ้นส่วนลงทุนค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่เกินยี่สิบบาท หรือสามารถถอดที่จะเอาฟินเก่ามาทำงานได้ตรงนี้นะครับ วงจรเหล่านี้วงจรตรวจเช็ครีโมทสามารถที่ advance เอาไปเปิดปิดหลอดไฟบ้านก็ได้ครับ ถ้าอยากจะรู้เดี๋ยวไปเรียนต่อจากผมนะไปปิดเปิดหลอดไฟบ้านเวลาเราใช้งานใช้รีโมทอะไรก็ได้นะครับกด เอา วี ซี ดี กดเอาหลอดเอารีโมทของทีวีกดปุ๊บมันก็จะสามารถที่จะสั่งเปิดปิดหลอดไฟได้ หลอดไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นี่แหละครับวงจรนี้ นะแทนที่เราจะใช้วงจรตรวจเช็ครีโมทที่เขาขายตามท้องตลาดซึ่งราคาค่อนข้างจะแพงและอุปกรณ์เยอะเกินไปแต่นี่มีทรานซิสเตอร์ตัวเดียวก็สามารถที่สั่งงานได้ทั้งเปิดปิดไฟแล้วก็ตรวจเช็ครีโมทอย่างง่ายๆ ถ้าเราไปให้ลูกค้าเขายกจอสี่สิบนิ้วมาซ่อมเพื่อจะซ่อมรีโมทอันละห้าสิบบาทมันไม่คุ้มกันให้เขาเอารีโมทมาอย่างเดียวแล้วก็ใช้วงจรตัวนี้เช็คสามารถที่ advance เอาไปใส่ใน มิเตอร์มัลติมิเตอร์ของเราได้เลยครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเอาไป advance ทำเหมือนคุณเนี่ยคุณน้องมดเนี่ยเอาไปทำเป็นวงจร วงจรอะไรนะ เรียกวงจรอะไรครับ
อ๋อ มันเป็นไฟแสดง standby ครับ
สถานะ
สถานะ
อาจจะเรียกว่าวงจรนี้สามารถ advance เอาไปเป็นราวตากผ้าก็ได้นะครับเป็นใช้ แอล ดี อาร์ sensor เวลาโพเพโพเพปุ๊บปรากฏว่า ความสว่างของพระอาทิตย์เนี่ยมืดลงทำให้ แอล ดี อาร์ ตรวจเช็คปริมาณความเข้มของแสงไม่ได้มันก็จะสั่งให้ราวตากผ้าเก็บผ้าทันที นะโดยมีวงจรเซ็นเซอร์อย่างเงี้ยโดยการ advance ของเราเองขึ้นมานะครับ เวลามีแสงสว่างขึ้นมาปุ๊บมันก็ราวตากผ้าของเราก็จะเลื่อนผ้าออกไปตากอีกทีหนึ่งสามารถที่จะเปิดปิดหลอดไฟก็ได้เหมือนกันนะครับวงจรนี้นะเราเรียกว่าวงจร แอล ดี อาร์ ตรวจเช็คปริมาณความเข้มของแสงแล้วก็วงจรไฟกระพริบ ให้มันเกิดความสวยงามขึ้นมานะตรงนี้ครับ ถ้าท่านใดสนใจก็เอาสามารถที่จะไป ไปเรียนโรงเรียนหลักสูตรระบบเสียงช่วงที่สองนะสามารถทำได้ตั้งหลายอย่างเห็นไหมครับ ปิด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 นี้ก็สามารถที่จะเอาไปเป็นเอาไว้หลอกภรรยาเอาไปวางไว้หลังทีวีไปข้างๆทีวีภรรยากดเปลี่ยนช่องจะดูช่องสามอย่างเดียวเราจะดูบอลร้องปิดปิดปิดขึ้นมาตกใจไม่กล้าใช้เราก็ดูบอลสบายเห็นไหมครับเอาง่ายๆเลยครับนะสนใจก็ไปเรียนหลักสูตรได้ระบบเสียงช่วงที่สองนะครับติดต่อทางระบบเสียงระบบเสียง โอเคนะครับท่านใดมีความประสงค์สนใจก็ลงเรียนได้แต่ตัวผมเนี่ยมีเทคโนโลยีมากเหลือเกินที่อยากจะถ่ายทอดแต่รู้สึกว่าจะติดปัญหาเรื่องถ่ายทอดไม่ได้เทคโนโลยีระบบไร้สายผมมีมากกว่านี้อีกระบบกล้องวงจรปิดผมมีมากกว่านี้อีกถ้าท่านใดสนใจเพราะว่าผมทำเกี่ยวกับระบบกล้องวงจรปิดอยู่ระบบที่เป็นกล้องสปายไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาถ่าย